สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เย้
หิมะตกหมดเลยนะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่วิลล่าฮอเนทนะคะ เป็นโรงแรม ห้า ดาว ซึ่งเราจะไปว่ายน้ำกันด้วยอุณหภูมิเท่าไหร่คะ อุณหภูมิติดลบ ติดลบสามเหรอคะ
ใช่
ซึ่งตอนนี้เราอยู่บนเขาเนาะ
ยังไม่ถึงบนเขาเลยยังตีนเขาอยู่เลยลูก
เอาตีนเขาเลยแม่
ยังตีนเขาอยู่เลยลูกโดนเขาอยู่ข้างบนลูก
ตอนนี้เราก็ถึงที่โรงแรมแล้วนะคะโอ้ยตรงนั้นนะคะ เขาก็กำลังปั้นตุ๊กตากันสุดฤทธิ์
โอเคไหมคะ ชื่อเขียนถูกต้องไหมคะคุณโย
ถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วเราก็ถึงเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงน้ำกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ชุดว่ายน้ำก่อนนะคะ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปลงไปข้างล่างไปสระว่ายน้ำกันดีกว่า ตื่นเต้นจังเลยอะพร้อมกันหรือยังคะสาวๆ เย้โหสวยมากเนี่ยเราก็จะลงไปประตูสู่อุณหภูมิติดลบ เอาแม่พร้อมแล้วเหรอ โอ้โห ลงแรงไปแม่ไม่ถ่ายรูปแบบว่า แห้งๆแบบสวยๆก็เหรอ เดี๋ยวเราเดินลงกันแล้วนะคะ อุ้ยน้ำไม่อุ่นเลยนะ น้ำเย็นนะจ๊ะ
ตรงนี้ค่ะ นี่
อุ้ยอ๋อ ตรงนี้มันจะเป็นน้ำอุ่น อันนี้น้ำเย็นนะคะทุกคน
ถือให้ไหมถือให้
ก็ได้ค่ะ
เปียกเปล่า
คุณแม่มันจะจมไหม
มันเปียกมันไม่ได้หรอก
เปลี่ยนน้ำไม่ได้อย่าให้หล่นนะ ไปค่ะทุกคน โอ้ยโหก็คือว่าข้างบนคือติดลบนะคะ
โอ้ยฝนตก
ข้างล่างคืออุ่นมาก สบายมาก คือเป็นน้ำอุ่นๆนะคะ แต่มันไม่เหมือนออนเซ็นเนาะ มันอุ่นๆนะ มันไม่ร้อน เราสามารถแบบว่าแช่ได้ทั้งวัน เราก็จะแช่ประมาณสิบชั่วโมงนะคะ เพื่อให้คุ้มกับค่าโรงแรมผู้ชมเมื่อกี้จะขึ้นไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้จะมาดูว่าหิมะตกไหนอ๋อเหรอหิมะฝนเหรออุ๊ยไม่รู้ว่าจะดูได้หรือเปล่านะคะทุกคนนี่หิมะฝนถ่ายในกล้องไม่เห็นเลยอะว่ายน้ำท่ามกลางหิมะนะคะ
กลางหิมะค่ะ
เออสาจ๋า
สาสาแพรขอก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยหน่อยจ้า
โอ้ยหิมะตกแล้วนะคะอุ้ยว่ายน้ำท่ามกลางหิมะ
เออเออช่างมันเถอะ
อืม ตอนนี้นะคะทุกคน อากาศ เย็นมาก เนี่ยตกตอนนั้นอะ
ไปลงรูปก่อนนะเดี๋ยวมาเล่น
ที่วิวแบบสวยๆอะตอนนี้คือมองไม่เห็นอะไรแล้วนะแล้วเมฆอันนี้คือเมฆนะคะก้อนเมฆ เรื่อยๆ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ขึ้นก่อน คุณผู้ชมคะตอนนี้เกิดปัญหานิดหน่อยค่ะเนื่องด้วยโรงแรมเป็นโรงแรมห้าดาวใช่ไหมคะพี่แมว
ห้าดาวเกือบจะหกดาวแล้วค่ะห้าดาวครึ่ง
<laughs> ดูดูชิกกี้สไตล์นะ
ดูโรงแรมห้าดาวครึ่ง ห้าดาวครึ่งพัวฮัลโหล
ชิกกี้สไตล์
เดินเข้ามาไงรู้ไหมคะทุกคนมองในฉันอย่างเงี้ย พี่น้อง
แม่
รู้สึกเหมือนแบบโดนตบโดนประณามหรือรุมประณามไงก็ไม่รู้อ่ะ
ทำไงอะแม่
ก็เดินมาก็ว่าอยู่ตอนแรกเราก็ไม่รู้เนาะ
ไม่ตอนแรกก็หนูก็ถามแม่ว่าเออแม่แม่ใส่ชุดนี้ไปจริงๆเหรอ
ไม่คือ เออไม่เขาจะมา
อ่ะฉันสอนฉันสอน
เคยไปมันหลายๆที่มันจะห้าดาวจะอะไรมันก็คือ
มันก็ได
มั้นก็ได้แต่เราก็ไม่รู้ไงเราคิดว่าโอ๊ยเหนื่อยขี้เกียจเราเพิ่ง
อืม
เพราะเราขึ้นจากน้ำด้วย
เล่นนะ จากน้ำมาก็เหนื่อยเข้าใจไหมเราก็อยากแบบ relax เข้าใจไหม
พี่ว่า
มาอ่ะเล่าก่อนเล่าก่อนเดี๋ยวก่อนไม่คือเคยไปหลายหลาย
โยเท้าแค่เท้าใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แต่อีนี่คือหัวจะหลุด
ไม่ออกมาก็มั่นใจมากเลยนะแต่พอเดินเข้า
เอาเอาใหม่เอาใหม่
อะไร
ไม่เนี่ยเปิดใหม่
อะไรเหรอ เหมือนงาน gala dinner ที่มันเป็นแบบเป็นเป็นแบบหรูๆอย่างเงี้ยแล้วทุกคนเดินเข้าไปมองเราเดินไปมองอย่างเงี้ย
มองตั้งแต่หัวจรดเท้า
มองแต่หัวจนเท้านี่ก็นี่ก็นี่ก็แปลกแต่นี่ก็ถามว่าเฮ้ยนี่เขามองอย่างงี้วะเราแต่งตัวผิดวะอะไรเงี้ยพอนั่งเสร็จปุ๊บเท่านั้นแหละเขาก็เหมือนแบบ
เออมาบอกด้วยความแบบว่า
เขาก็เขาก็ดีนะเขาก็มีเขาก็มีมารยาทกับเราคือเขาก็เหมือนแบบไม่ได้เหมือนกับแบบมา blame เราเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบ
เขาก็ sorry เรานะเนาะ
เออ sorry ว่าเออ
พอจะเป็นไปได้ไหม you impossible
เป็นไปได้ไหมใช่คุณไปแบบอยากให้คุณแบบเปลี่ยนชุดที่มันดู relax กว่านี้เอ้ยไม่ใช่ relax ชุดที่มันดูโอเคกว่านี้แหละเอออ่ะรองเท้าก็อย่าเป็น
อืม เออ
slipper อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ว่าโอเคค่ะก็เลยบอกเออ
ไปค่ะแล้วก็ตามตามกฎ
I'm apologize apologize ไป
พร้อมแล้วค่ะสำหรับดินเนอร์
ไป
ของเย็นนี้ ปัว
ปิ้ง
พี่แม่ พร้อมพร้อมแล้ว
ทีนี้คือการมาชนเขานะมันไม่
จริง
แบบว่า
ขึ้นมาขึ้นมาแบบว่าอืมอ่ะกูเอาด้วยก็ได้ ไหนๆก็ไหนๆห้าดาวครึ่งค่ะ จะทานไม่ได้นะคะขออนุญาต ขออนุญาตค่ะ
ถ่ายรูปกัน
Good morning นะคะทุกคนอยากจะบอกว่า วันนี้ถือว่าโชคดีมาก ออกมาเจอหิมะเลยนะคะ วันนี้หิมะตกด้วย จริงๆเนี่ยเมื่อคืนน่ะหิมะตกหนักแต่ด้วยความที่เราจะนอนแล้วนะคะ เราเลยแบบว่าไม่ได้ออกมาถ่ายวิดีโอนะคะ เดี๋ยวให้ดูหิมะ นี่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะมันจะเป็นเกล็ดเล็กๆนะคะ สวยมาก อุ้ยแต่ตรงพื้นก็คือแบบหิมะตกไปเมื่อคืน เดี๋ยวนี้เราก็จะไปปราสาทกันเนาะ แล้วก็ไปพักที่นู่นหนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวก็จะดูว่าที่นั่นเนี่ยจะสวยงามขนาดไหน แต่ก็รู้สึกว่ามาสวิตเนี่ยคือคุ้มแล้ว คือได้เห็นหิมะเราดีใจมากๆนะคะ เป็นหิมะที่ตกแบบเห็นแบบเป็นตกๆเลยอะครั้งแรกในชีวิตนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะขึ้น ไป บนปราสาทนะคะ แต่ตอนนี้หิมะตกหนักมาก
กลับมาดูปราสาทนี้ก่อน
เราจะต้องแบบว่าซื้อหมวกก่อนเพราะว่า
สวา สวอสกาก่อนนี่ไง ไอ้ปราสาทของคุณพ่อเขา
เราเราไปปราสาทของคุณลูกใช่ไหมคะ
ได้แล้วปราสาทของลูก นี่ไงหมวกนี่ไงหมวกนี่ไง
เดี๋ยวเปียกเนาะเราต้องจำเป็นต้องซื้อหมวกก่อน ตอนแรกเราจะซื้อหมวกนะคะ แต่แบบหมวกแพงมากหกร้อยบาท ก็เลยกลับไทยไม่ได้เลยเนาะหกร้อย
ร้อยกรีดเลยค่ะ
กรีดเลยนะคะเราก็เลยซื้อร่มดีกว่า
ล่มดีกว่าได้บอกว่าหนูไม่ หนูไม่ชอบหรอกล่มแม่เพราะว่ามันเกะกะก็จะอะไรอีกเจอราคาปุ๊บกู love ล่มมาทันทีเลยใช่ไหม
ไม่คือเรื่องของเรื่องคือลองหมวกแล้วมันไม่สวยไงมันไม่เข้ากับชุดอะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะแม่ ทางเดินขึ้นไปก็จะเป็นแบบว่า
อ๋อ
ไกลนิดนึงนะคะเพราะว่ารถม้าคนต่อคิวเยอะมาก เราเลยต้องเดินขึ้นไปเนาะ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาค่อนข้างที่จะแบบ นานพอสมควรนะคะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย คิดถึงแบบ ความขึ้นเขาอะเนาะ ข้างหลังก็จะเป็น วิวแบบโอ้โห สวยงามมาก มันเหมือนภาพวาดเลยอะค่ะ ปะค่ะแม่
น้อง
ฮะ ทำไม
ขับมาตั้งไกลอ่ะแล้วจุดชมวิวที่สวยที่สุดน่ะ ปิดทาง ขี้เกียจเที่ยวมาก
แล้วเนี่ย น้องไม่ไหวแล้ว
ดูดิเขาปิดเนี่ยดูดิเนี่ยเขาไม่ให้เข้าอ่ะมันเป็นสะพานที่จะชม
แรงมาก ก็คือไปอยู่ตรงนั้นก็จะจะเห็นปราสาททั้งทั้งทั้งหลังเลยเนาะ
ได้เห็นทุกอย่าง ดูดิลองดูดิ
ด้วยแบบว่าสภาพอากาศด้วยแหละ
ใช่
ใช่ไหม
ก็มันมีหิมะถล่มมาไงไอ้ยมันมันแบบหิมะเยอะ
โอ้ ย
โอ้ยนอยเลยเสียใจใช่
เสียใจ ไม่เป็นไรเราไปอีกที่หนึ่งที่ไหนอะ
ดูสิ
น้อยชัวสไตล์กลายเป็นอะไรคะ
นอย
น้อย
ใครไม่นอยครูนอยนอย
ต้องค่ะ
ในอากาศปารีสเป็นแบบเนี้ยแบบมีแดดแล้วก็เดิน
สวัสดีอีกวันหนึ่งนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นสกีกัน นำทีมโดยพี่แมวคนเดิม
แต่ไม่เท่าสวิตหรอกสวิตมันลด
เพิ่มเติมความเรียบร้อย
คือความน่ารัก
อุ้ยใช่ใช่ใช่นี่ไงวันนี้เรียบร้อย วันนี้น่ารัก
วันนี้น่ารัก
โยชิใส่อยากใส่หูกระต่ายไหม
อะไร วันนี้ขอบคุณรองเท้าจากพี่แมวด้วยนะคะ เพราะเมื่อวานใส่รองเท้าที่ซื้อมาไปเดินหิมะคือไม่ได้เลยอุ่นมากอันเนี้ย
อันนี้อุ่นไหม ได้ไหมอันนี้อุ่น โอเค
โอ้ยขึ้นมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
เหมือนเราได้ไปสกี
ขอบัตรคืนได้ไหมคะทุกท่าน
อ๋อ ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ อุ้ย อากาศเย็นแต่ดีที่มีแดดเนาะ มันก็เลยจะแบบอุ่นๆหน่อย นี่นะคะ อุ้ยเสียวมาก
หนูถ้าตกไปทางเนี่ยจะไม่ตกมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะ
แต่แดดแรงจริงเนาะ
แต่แดดแรงค่ะ
ร้อนหน้าเลยค่ะตอนนี้
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าพี่แมวบอกว่าให้ทา
เอส พี เอฟ
ทาครีมกันแดดให้ เอส พี เอฟ สูงสุด หรือไม่ก็แต่งหน้าหนาๆมาเลย
ต้อง
เพราะว่า
ถ่ายให้กูอีกถ่ายกูอีกแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราจะกะขึ้นนะคะ
ไม่เอาบูมแมลงเอาบูมแมลงนะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคน คือมันลื่นมาก พอมันอยู่บนน้ำแข็งแล้วอะลื่นจริงๆ
อุ้ยโอ้ถนัดเลยของชอบกูเลยนี่
แล้วตอนนี้นะสดไม่ไหวแล้ว แม่ไก่เป็นไงบ้างคะ
ไปค่ะเออรถค่ะ
ไปค่ะ
ไปสุดต้องอย่างนี้
ง่ายมากค่ะ
ถ้าเขาบอกว่าถ้าเร็วสุดต้องแบบว่าหงายหลังไปเลยเหรอ
ไปสุดต้องอย่างนี้ นี่คือ นี่คือไปสุด ให้คือพุ่งเลยทันทีพุ่งทัว
พุ่งเลย
ภาพรวม ไม่ใช่ตรงนั้นตรงนั้นแล้วถ่ายวันนี้เบลนั่งก่อนเบลนั่งเร็วให้เบนถ่าย
พุ่ง ไปค่ะ ไปเลย เย้ ไปเลย ทุกคน อุ๊ย อุ๊ย
โอ๊ย เหี้ยขากูจมอยู่เนี่ย มึงเรียกว่าอะไรเหี้ยเลยใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ๊ยโอ๊ยโอ้บอยโอ๊ย
จะเล่น
พอแล้วยี่ดอก
จะเล่นสองรอบ
เล่นสองรอบแม่
มันแม่
ทุกคนเห็นรอยนี้ไหมคะ รอยจอดของแม่ไก่ค่ะ แม่ไก่จอดหน้า หน้าซื้อตั๋วเลย
ไม่ไม่ไม่คือว่าเขาก็คือตรงนี้แม่แม่เก่งจะตายแม่แม่เข้าใจผิด
อ๋อแต่
แม่ก็สไลด์ลงมาตรงนี้เลย
ค่ะก็จบทริปนะคะสวิตเซอร์แลนด์แล้วนะคะ ก็ยังไงสำหรับคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครดูใน YouTube เนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้อยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวทริปหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวก็เราติดตามกันนะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ บาย แม่ บ๊ายบายค่ะ